บัวนาคาเฟ่ สวยงามมากครับ จุดถ่ายรูป สาวๆหนุ่มๆก็มาถ่ายรูปกันครับ เล็กๆเล็กหน่อยก็มาเล่นได้ครับ แวะมาเลยครับเด้อ ครับ จะมีคนขึ้นคนลงนะครับเนาะ หนุ่มๆสาวๆก็มาเที่ยว ศิลปินมักม่วนได้ลูกเด้อ วันอังคารตีห้า บ้านนาคาเฟ่ สำหรับหนุ่มๆสาวๆสิมาถ่ายรูป มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับ บัวนาคาเฟ่ หนุ่มๆสาวๆก็มาถ่ายรูปครับ สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับ แดดอ่อนๆนะครับเนาะ ลงมาเดินเล่นตามสะพานใหม่ ส้มดอกบัว ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยลูก เต็มสะพานเลยครับ ทั้งคน ออกทั้งคนเขานะครับนะสวนกันไปสวนกันมาแถบสีบ่มีทางเดินเลยสะพาน คุณแม่ศิลปินมักม่วนเนี่ยบ่ยอมขึ้นเลยมัน <laughs> ชมความงามของ บัวนา บัวนาเพิ่นก็มีร้านอาหารบัวนาคาเฟ่ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเด้อครับเด้อ ศิลปินมักม่วนบ้านนาบัวนาคาเฟ่เด้อครับเด้อ ถ่ายรูปกันเยอะแยะเลยครับ คุณแม่ศิลปินมักม่วนกับไทย <laughs> ก็คือกันกับดอกบัวนี่ <laughs> ครับพี่น้องเพิ่นก็ได้ดอกบัวมานำ ศิลปินมักม่วนเด้อครับเด้อ บัวนาคาเฟ่ศิลปินมักม่วน หนูๆก็โอ้น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยมาเที่ยวมาชมกัน ครับ หาคุณแม่ ไปต่อบอกให้ติกลับ ไปต่อ
มันให้ผมเดิน
บัวนาคาเฟ่ศิลปินมักม่วนได้ลูกเด้อ
ว่าเขาจ้าแล้วลูกเนาะ
ครับ หนุ่มๆก็ทยอยกลับแล้ว
ย่อยกลับแล้วนะลูก
บัวนาคาเฟ่ศิลปินมักม่วนนะครับ
ดูมาทางป้าหน่อยลูกดูมาทางป้าหน่อย
<laughs>
ดูมาทางป้าหน่อยลูกจะถ่ายคลิปลงคลิป YouTube ถ่ายลง YouTube นะคะ ลง YouTube นะคะ อนุญาตนะ
บัวนาคาเฟ่ศิลปินมักม่วนนะครับ ครับ
ดูได้นะคะคุณเฟซนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะจ้าเยี่ยม
หนุ่มๆหน้าตาดี หนุ่มๆสาวๆ
สาวๆถ่ายลง YouTube นะคะ ป้าจะลง YouTube นะคะ
ครับ
ได้ได้ลง YouTube ค่ะ
นี่แหละครับบัวนาคาเฟ่มาเที่ยว มีมุมสวยๆให้ได้ถ่ายรูป สำหรับคนสวยๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมวลนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ
ตีห้านะคะ
ครับถ่ายรวมๆหน่อย นี่นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะนะครับ มีร้านอาหารอาหารอร่อย
ส้มตำอร่อยอร่อย
สวนบัวสวยๆมีมุมถ่ายสวยๆนะครับ อ่า กำลังถ่ายรูปนะครับ
สวย
ครับครับ ครับ <laughs> ดูคุณแม่ศิลปินมักม่วนก็มาเที่ยวเนี่ยมีมุมสวยๆให้ถ่าย อ่าคุณแม่มา ถ่ายนานเดี๋ยวมีคิวเยอะ คนรอเข้ามาถ่ายรูปเยอะ ดูคุณแม่จะไปไหนเนี่ย <laughs> ผ่านไม่ได้ต้องแวะที่ บัวนาคาเฟ่ เนี่ยคุณแม่คุณบอก ผ่านไปผ่านมาก็แวะเลยครับเด้อ อาหารอร่อย สถานที่สวยงามสำหรับถ่ายรูปครับ